จะดีดไปไหนจะดีดไปไหนนักหนาเนี่ย ฮะจะดีดไปไหนดูมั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 นเอาไว้มานี่มานี่หาแม่ก่อนมาหาแม่ก่อนเร็ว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  โอ้โหไปดูป้าดิไปดูป้าดิ ดูซิยังไงเอาชามมาเอาชามมาเอาชามมาเอาใส่รองเท้าวิ่งโชว์หน่อยเอาชามมาเอากำลังกายยามเช้าเอาไปไปแล้ววิ่งมานะแล้ววิ่งมานะเอามาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่อ้าวไปหาแขกอีกเอาชามไปให้ป้าเอาชามไปให้ป้า เอาชามกลับมาหาแม่เอาชามกลับมาหาแม่เร็ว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 เอาชามกลับมาหาแม่ เร็ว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  สรุปหนูกินข้าวหรือยังหนูพาเพลิน เมื่อเช้ากินข้าวหรือยัง ฮะยังไงเนี่ยหนูกินข้าวหรือยังคะ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเอาน้ำให้เดี๋ยวน้ำให้เสร็จแล้วไปเอารองเท้ามาเลยนะรองเท้าหายข้างนึงเนี่ย ไปเลย
เอารองเท้ามา
ไปเอารองเท้ามาเอารองเท้ามาเร็ว
เอารองเท้ามาก่อน
เร็วๆรองเท้าอยู่ไหนเห็นแขกไม่ต้องรับแขกมา
เอารองเท้ามาดิ เอารองเท้ามา
ไปเก็บรองเท้ามารองเท้าหนูอ่ะ
เอารองเท้ามา ไอ้ เหมือนไม่ชอบอย่างนี้
เอาไปให้ป้า
เอามาเอามา